ผู้ชายคนนี้ต้องการใส่น้ำมันเบนซิน 92 200 ยูโร ผลก็คือลุงได้ยินผิด ใส่น้ำมันเบนซิน 95 2,000 ยูโรให้เขา ผู้ชายดูไม่มีความสุขแค่ต้องให้เงินอย่างเชื่อฟัง ลุงเห็นว่าเขาใส่น้ำมันจำนวนมากแบบนั้น จึงให้น้ำแร่2ขวดแก่เขาทันที ผู้ชายรับน้ำและโยนไปช้างหลังรถแล้วเข้าไปในอุโมงค์ ผู้ชายคนนี้ชื่อดงฮน วันนี้เอาเค้กไปฉลองวันเกิดให้ลูกสาว แต่ทันทีที่รถเข้าไปในอุโมงค์ไฟภายในก็เริ่มกระพริบไม่หยุด จากนั้นอุโมงค์ก็เริ่มถล่ม เขาเหยียบคันเร่งต้องการวิ่งออกไปข้างนอกให้เร็วที่สุด ผลก็คือถูกหินตกลงมาขวางไว้ ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว ดงฮนเปิดไฟรถ พบว่ารถถูกจอดด้วยเหล็กเสริมแรง เขาเงยหัวขึ้นก้อนหินตกลงมาถูกจังหวะ เขารีบหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วโทรหา 119 เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ในอุโมงค์ไม่มีสัญญาณ เขาเอาโทรศัพท์ไปด้านหลังจีงอมี2ขีดอ่อนๆ ในที่สุดเขาก็โทรได้ พนักงานกู้ภัยบอกว่าจะมาช่วยเขาภายใน 5 นาที ดงฮนรู้สึกกระหายน้ำคว้าขวดน้ำแร่ที่อยู่ข้างหลังขึ้นมาดื่มจนหมดขวด ไม่นานทีมรถกู้ภัยก็มาถึง แต่ภาพตรงหน้าทำให้พวกเขาประหลาดใจชั่วขณะ ปรากฏว่าดินถล่มภูเขากลืนอุโมงค์ เหตุการณ์ถูกถ่ายทอดทางทีวีอย่างรวดเร็ว และข้อมูลส่วนบุคคลของชายที่ติดอยู่ก็ถูกชี้แจงโดยสถานีโทรทัศน์ด้วย ไม่นานนักข่าวจำนวนนับมาก ก็ต่างพยายามอยากสัมภาษณ์ชายคนนั้นทางโทรศัพท์ หัวหน้าทีมกู้ภัยจีโฮโกรธมากเมื่อได้ยินเช่นนั้น ขโมยโทรศัพท์ของนักข่าวเพื่อหยุดสตรีมสด เพราะเขาต้องการเก็บพลังงานแบตเตอรี่โทรศัพท์ของดงฮนไว้ เมื่อโทรศัพท์หมดแบตเตอรี่ก็ยากที่จะระบุชีวิตหรือความตายของเขา เขาโทรไปเตือนดงฮนว่างานกู้ภัยไม่ได้เร็วขนาดนั้น ขอให้เขาปิดโทรศัพท์ไว้โทรวันละครั้งเวลา 1200 น.เพื่อรายงานสถานการณ์ น้ำ2ขวดก็แบ่งเป็น 7 วันเพื่อดื่ม อย่างแรกทีมกู้ภัยใช้หุ่นยนต์เข้าไปสำรวจ จากนั้นหุ่นยนต์ของสื่อจำนวนมากก็เข้าไปข้างใน บางอุปกรณ์มีปัญหาทางเทคนิคเข้าไปยังไม่ถึงประตูก็ตกลงทันที หุ่นยนต์เข้าไปข้างในแต่เพราะไม่มีสัญญาณเลยตกลง จีโฮรีบพาลูกน้องเข้าไปในอุโมงค์เพื่อสำรวจ ขณะที่เขากำลังหาทางออกลูกน้องก็กดแตรถัดโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ผู้ชายที่ติดอยู่ข้างในก็โทรมาบอกว่าเขาได้ยินเสียงแตรแล้ว เพราะเพื่อระบุตำแหน่งลูกน้องจึงกดแตรอีก 2-3 ครั้ง ไม่คาดคิดว่าเสียงแตรจะทำให้อุโมงค์พังครั้งที่2 หินก้อนใหญ่ตกลงมาจากด้านบนยกรถขึ้นโดยตรง หลังจากรอรถตกลงจีโฮกริบสตาร์ทรถแล้วถอยไปด้านหลัง อุโมงค์ข้างหน้าก็เริ่มไหลเข้าหาพวกเขา โชคดีที่ทั้งสองคนสามารถออกไปได้ในที่สุด จีโฮรีบสอบถามสถานการณ์ของชายคนนั้นทันทีโชคดีที่เขาไม่เป็นอะไร ตอนนี้ดงฮนเห็นเลข 3 ที่เขียนอยู่บนท่อระบายอากาศ ในที่สุดก็ระบุตำแหน่งของดงฮนได้ วันที่ 3 ของการติดอยู่ข้างในดงฮนหิวมาก เขากินเค้กชิ้นหนึ่ง ทันใดนั้นก็มีเสียงมาจากช่องระบายอากาศ ส่องไฟฉายไปดูปรากฏว่าเป็นสุนัข สักพักก็มีเสียงมาอีก ดงฮนคลานผ่านท่อระบายอากาศ ปรากฏว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวถูกหินก้อนใหญ่ทับ ดงฮนอยากขยับหินแต่ทำไม่ได้ ตอนนี้หญิงสาวถามเขาว่ามีน้ำไหม ดงฮนลังเลอยู่สักพักแล้วไปเอาน้ำที่รถ เผชิญหน้ากับน้ำ2ขวดที่เหลือดงฮนลังเลไม่หยุด ในที่สุดเขาก็ให้น้ำครึ่งขวดกับหญิงสาว หญิงสาวดื่มแล้วก็อ้อนวอนเขาให้น้องหมาด้วย ปริมาณน้ำเดิมทีพอให้เขาดื่มได้7วันตอนนี้ต้องมาแบ่งให้สุนัข หลังจากให้น้ำสุนัขดื่มแล้ว ดงฮนก็กลับไปที่รถหยิบเค้กขึ้นมาดมเห็นว่ายังไม่บูดเลยกินไปชิ้นหนึ่งห่อเค้กที่เหลือแล้วหลับไป แต่พอตื่นมาก็พบว่าเค้กถูกสุนัขกินหมดแล้ว ดงฮนอยากตาย และด่าสุนัขไปหนึ่งที เขาเช็คดูมันกินหมดแล้วจริงๆ ผ่านไปอีกไม่กี่วันหญิงสาวถามดงฮนอย่างอ่อนแรงว่ายังมีน้ำอยู่ไหม ดงฮนเห็นสีหน้าวิตกกังวลของหญิงสาว ไปเอาน้ำที่เหลือมาให้เธอดื่ม เมื่อเขากลับมาที่ด้านข้างของหญิงสาวก็พบว่าเธอไม่หายใจแล้ว เขาตัวสั่นและเทน้ำให้หญิงสาว แต่เขาไม่ระวังเลยทำน้ำหก เขาใช้แรงทั้งหมดผลักหินที่ทับหน้าอกของหญิงสาวออก พบว่าเหล็กเส้นทะลุหน้าอกของเธอ หญิงสาวตายแล้วน้ำและอาหารก็หมดแล้ว ในอุโมงค์เหลือแค่เขากับสุนัขพวกเขาต้องทำอย่างไรเพื่อความอยู่รอด ดงฮนพบว่าสุนัขกำลังขอโมยอาหาร เขาหยิบมาอยากลองสักชิ้น พบว่ารสชาติไม่เลว จึงตรวจค้นหาถุงอาหารสุนัข ดงฮนกับสุนัขแบ่งอาหารกัน ดงฮนโทรหาจีโฮและบอกเขาว่าไม่ได้ดื่มน้ำมา2-3วันแล้ว เพราะเพื่อให้เขาอดทนต่อไปจีโฮจึงให้ความคิดดีๆแก่เขา โดยบอกให้เขาดื่มปัสสาวะของตัวเอง ดงฮนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วฉี่ใส่ขวด ขณะที่เขากำลังจะดื่มก็ได้ยินเสียงหยดน้ำ คลานไปตรวจสอบพบว่าเหล็กเส้นมีน้ำเย็นเขารีบหยิบขวดขึ้นมารองน้ำ นี่คือแหล่งน้ำแห่งเดียวของเขาในตอนนี้ เขาไม่รู้ตัวว่าติดอยู่ในอุโมงค์มา 17 วันแล้ว และงานขุดก็ใกล้เสร็จแล้วทุกคนตื่นเต้นมาก เครื่องขุดทำงานอย่างเต็มกำลังแล้ว แต่ดงฮนไม่ได้ยินเสียงเครื่องจักรเลย จีโฮรีบหยิบแผนที่การก่อสร้างออกมาตอนนี้ เพิ่งพบว่าแผนที่การก่อสร้างนั้นผิดกลับกลายเป็นว่าพวกเขาขุดผิดตำแหน่ง ดงฮนฟังแล้วก็ทรุดตัวลงทันที เขาไม่รู้จะทนได้อีก 17 วันหรือเปล่าเขาโทรหาภรรยาเปนอครั้งสุดท้าย แบตโทรศัพท์ก็หมดดงฮนก็ขาดการติดต่อกับโลกภายนอก เพราะการช่วยชีวิตอันยาวนานได้ก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงต่อประเทศ ในเวลานี้มีคนงานโชคไม่ดีประสบอุบัติเหตุ ขณะปฏิบัติหน้าที่ สมาชิกในครอบครัวโยนความผิดทั้งหมดให้ภรรยาดงฮน ทันใดนั้นภรรยาและลูกของดงฮนก็กลายเป็นอาชญากร การติดอยู่ในอุโมงค์ก็กลายเป็นความผิดของดงฮน เพราะแรงกดดันจากความคิดเห็นของสาธารณชน ภรรยาจึงลงนามในข้อตกลงสละความช่วยเหลือในที่สุด แต่ดงฮนในอุโมงค์ยังไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มขุดอุโมงค์ของตัวเอง ขณะเดียวกันนอกอุโมงค์ก็มีหัวหน้าจีโฮที่ไม่ยอมแพ้ เขานำเครื่องตรวจสอบเสียงเข้าไปในอุโมงค์ ในขณะที่เขาดูเหมือนจะได้ยินเสียงบางอย่างก็ถูกบังคับให้ต้องดึงขึ้น และหัววัดเสียงก็ตกลงไปในอุโมงค์ จากนั้นอุโมงค์ก็ถล่มอีกครั้ง สุนัขเห่าดงฮนไม่หยุด ดงฮนรีบกลับมา ทางเข้าถ้ำถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ ในตอนนี้จู่ๆจีโฮก็เห็นเครื่องตรวจจับเสียงมีสัญญาณขอความช่วยเหลือ เขารีบคลานไปที่ทางเข้าอุโมงค์ แน่นอนว่าได้ยินเสียงแตรของดงฮน ทีมกู้ภัยออกปฏิบัติการกู้ภัยอีกครั้ง ในที่สุดดงฮนก็ได้รับการช่วยเหลือหลังจากติดอยู่ 35 วัน ประตูอุโมงค์ถูกล้อมรอบด้วยหน้ากาก หลังจากที่ดงฮนฟื้นแล้วไปลอดอุโมงค์อีกครั้ง เขาเริ่มเครียดโดยไม่ได้ตั้งใจจ้องมองไปที่ด้านบนของอุโมงค์ และหนังก็ได้จบลง เรื่องนี้สอนอะไรเราอย่างหนึ่ง เมื่อตกอยู่ในอันตรายต้องไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้าย และให้นำเครื่องชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาด้วย